เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณอาดำฤทธิ์วิริยากุลนะครับท่านเป็นบรรณาธิการข่าวอาวุโสท่านหนึ่งของประเทศไทยนะครับกำลัง
ครับ
ค่ะ
ประสานอยู่นะครับอีกสักครู่นะครับแต่คุณวุฒิเดี๋ยวตะกี้เรามาต่อเรื่องทองสักนิดหนึ่งไหม
ครับ อ่า ก็ ก็ทองคำก็คือทองคำช่วงนี้มันจะมันจะลงนะ
เอ๊ะทองมันขึ้นหรือลงพี่
ลงไหม
ก็
อืม
สัปดาห์นี้ก็ลงไปหกเหรียญ
โอ้โห
ค่ะ
ใช่ไหมสาเหตุที่ลงเนี่ยก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมธนาคารกลางยุโรป
เพราะอะไรครับ
อี ซี บี เนี่ยประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนะ
ครับ
ก็ลดขนาดว่าคนฝากเนี่ยได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
อืม
ยังมาลดลดเอ่อจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอ้โห
เหมือนว่าคุณคุณเฮาหรือคุณเบนเนี่ยมีเงินรวยจะไปฝากเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ต้องยังต้องเสียเงินให้แบงค์นะ
ค่าค่าเฝ้าดูแล
เหรอ
ค่าเฝ้าดูแลบัญชี
บัญชีนี่เหรอโอ้โห
แล้วถ้าไปกู้เนี่ยนะจากดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ศูนย์จุดสองห้าเป็นเท่าไหร่
ลดเหลือลดไปสิบตังค์อ่ะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า
เสียถูกกว่าเหรอ
อืม
เสียถูกกว่าเพราะเป็น
เอ้ยทำไมกู้ถูกกว่า
กู้ก็ปรับให้ให้กู้เยอะเยอะให้น้อยลงอ่ะลดลด
อ๋อเขาลดเขาลดค่าดอกของการกู้ลงใช่ไหมฮะ
ลดค่าดอกการกู้ลงอ่ะเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองเหลือจุดสิบห้า
อ๋อ โอ้โหที่ไหนนะ
เพราะ ของของยูโรของยุโรปเพราะว่า
โอ้โหแล้วเราจะไปกู้ได้ไหมของเรามีแต่ขึ้น
เพราะว่าเขาเขาต้องการเออเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยตอนนี้อยู่ระดับต่ำเขากลัวเป็นว่าจะเป็นเงินฝืดแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
เข้าสู่ยุคเงินฝืดก็ต้อง
อืม
ครับ
พยายามให้ให้แบงก์เนี่ยให้คนฝากอย่างเช่นคุณเบนเนี่ย
อ๋อ อืมครับ
ไปฝากต้องกลับต้องเสียเงินค่าฝากบัญชีคุณเบนก็เอาเงินสู้ไปจับจ่ายซื้อของไปตุนคอน
โอ้โห เออให้
เออ
โดซื้อ
ให้
ก็ต้องไปเสียค่าดูแล
หุ้น
ก็อย่างที่คุณเบนตอนนี้แก
ใช่ไหม
บัญชี
ทำอยู่แล้วปกติแกก็ซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอน
อ่า ครับ
อ่าขอให้เป็นจริง
โดซื้อโน่นนี่นั่น
อ่าก็กระตุ้น
อ่า
ใช่ไหมฮะอ่า
ออกมาค่าใช้จ่ายไป
อ่า
ฮะสุดยอดจริง
ถูกไหมก็วิธีเขาของเขาก็ทำเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ทำให้ทองคำเราเนี่ยทำให้เงินดอลลาร์เราเนี่ยแข็งขึ้นมาเพราะแข็งเนี่ยนะ
ๆครับ ครับ ครับ ครับ
อืม
เอ่อทำให้เอ่อเงินยูโรเนี่ยแข็งใช่ไหมฮะแข็งค่าขึ้นใช่ไหมเลยเลยทำให้เอ่อเงินไทยเราเนี่ยกลับกลับมา
แข็งค่าขึ้นใช่ไหมฮะ อื ม อ่อนค่า
แข็งค่าขึ้นนะ
แข็งค่าขึ้นด้วย
เอ่อดอลลาร์อ่อน
เงินบาทแข็งถูกไหมต้องต้องสลับกัน
เอ่อเงินบาทแข็ง ต้องสลับกันคือถ้าคือเงินไทยเราจะอิงกับเงินดอลลาร์ใช่ไหมอย่าง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อย่างสัปดาห์ที่เนี่ยเงินไทยเราเนี่ยแข็งไปตั้งยี่สิบสามสตางค์
แข็งขึ้น โอ้โห
นะจากที่วันจันทร์เนี่ยเปิดมาสามสอง
ครับ
สามสองบาทแปดสิบสามสตางค์
ฮะโอ้
ค่ะ
นะ
สามสองบาทแปดสองแต่ก่อนหลุดเกือบหลุดเนอะ
เกือบหลุดเนี่ยมาปิดเมื่อเมื่อคืนเมื่อวานเย็นเนี่
มาปิดเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
ยสามสองห้าเจ็ดสตางค์
สามสองห้าเจ็ด
แต่ที่ที่ผมเป็นกังวลมากเลยนะในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเฝ้าแต่ว่าจะไปขายทองให้มันได้สองหมื่นกว่าผมมาเห็นราคาว่าผมรับไม่ได้เลยคุณเก้าเสียว่ายังไงครับ
คุณเก้าสิ
มันเหลืออย่างเงี้ยไปขายได้หนึ่งหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบซื้อหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ
ก็ ทองคำมันทองคำเนี่ยนะมันก็คือว่าพอตลาดเนี่ยอย่างรัสเซียกับยูเครนพอเริ่มจะดีขึ้น
โอ้
คนก็คนก็หันมาแล้วตอนนี้ตลาดหุ้นดี
ขายทองใช่ไหมพอตอนนี้ตลาดตลาดตลาดทุกอย่างแล้วสถานการณ์ดีขึ้นก็มาไม่ซื้อทองละ
ขายทอง ตลาดหุ้นดีคนก็มา อ่าแล้ว แล้วยิ่งเมื่อคืนนี้สหรัฐก็ประกาศไอ้ตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ย
ครับ ดีขึ้น
Non-Farm Payroll เนี่ยก็ดีขึ้นกว่าคาด
อ้าวเลยฮะโอ้โห
นะปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันตำแหน่งนะนะจากที่เขาวิเคราะห์ว่าประมาณ
ครับ โอ้โหและ ครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
อ๋อ
อืม
ก็เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ทั้งทั้งอัตราการว่างงานเนี่ยนะก็ยังทรงตัวระดับเดิม
ครับ ก็
หกจุดสาม ตอนนี้แค่
อืม
แตะขึ้นมา หกจุดสี่
โอ้ยแล้วอย่างนี้ทองคำผมมาเก้าเสียว่ายังไงดีครับคุณวุฒิเก้าเสีย
เก้าเสียก็ก็คือตอนนี้ใครๆเขามองนะว่าจะหลุดพันหมื่นเก้าเนี่ยนะแต่เพียงแต่ว่าจะหลุดไม่หลุดเท่านั้นเอง
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ ได้ได้ อืมเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะเดี๋ยวเราไปคุยคุณอาดำฤทธิ์วิริยกุลนะครับท่านเป็นบรรณาธิการข่าวอาวุโสท่านหนึ่งของประเทศไทยนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณอาดำครับ
อ่าครับ ครับ
สวัสดีครับคุณเฮาคุณวุฒิ
สวัสดีค่ะ
คุณเบน
จาก
คุณเบน
นะครับ
คุณเบน
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เจอกันนะ
สวัสดีครับคุณ
ไม่
<laughs> สวัสดี
เบนครับ
เจอนาน
ค่ะพี่
คุณอาครับวันนี้มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างครับคุณอาครับ
ครับผม เอ่อวันนี้คดีตอนนี้มาอยู่หาดใหญ่วันนี้เมื่อวานมีประชุมยุทธศาสตร์ของหอการค้าจังหวัดสงขลาเรื่องการ
อ๋อครับ อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
ปรับยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดนะฮะ
ครับ
อืมครับ
อืม
อ่าก็ก็ก็มีทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคุณจิตตาบุญราชแล้วมีนายกอบจสงขลาคุณนิพนธ์แล้วมีคุณไพพัฒโนนายก
อืม ครับ
ของยกขึ้นมนตรีหาดใหญ่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคุณสมพรสิริปรานนท์ก็นายกประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อครับคุณอาครับ
ก็เชิญ
แนวหน้ามาหมดนะเออ
ท่านที่ปรึกษา
ครับ
แถวหน้าหมดเลยเออค่ะ
คือเรื่องยุทธศาสตร์อะไรเพราะหอการค้าก็พยายามปรับ
ยุทธศาสตร์
พยายามที่จะในการพัฒนาในรูปแบบของในด้านเศรษฐกิจการค้า
ครับ ครับ
การลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวการขยายเมืองด้วยต่างๆเนี่ย
ครับ
อืมค่ะ
มีประเด็นที่น่าสนใจเยอะ
อ๋อครับ
อย่างนั้นเรื่องแรกก็เรื่องของ ปัญหาเรื่องรถ รถตู้รถแท็กซี่ที่ไปวิ่งไปมาเลเซียที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้
อ๋อครับครับคุณอาครับ
ที่ว่าทางมาเลเซียจับรถตู้
ครับ
ที่รถตู้รถโดยสารที่ไป ข้ามไปฝั่งมาเลเซีย
อืมครับครับ
อืมครับ
ของเราของเราก็ ไปแล้วก็ไปรับเขาตามละตาม ไปส่งแล้วก็จะไปรับตามโรงแรมต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
ครับครับ
ทางฝ่ายรถของมาเลเซียก็ถือว่าเสียประโยชน์เขาก็ไปแจ้ง
อ๋อครับ
แจ้งตำรวจตำรวจก็จับอย่างเงี้ย
อ่านะครับ
อ๋อครับ
ในขณะที่แล้วก็บางทีของเราแอบไปส่งไปรับพวกคนงาน
ครับ
คนงานแล้วก็แอบทำนำแรงงานเถื่อนไปส่ง
อืม
ฝั่งมาเลเซียด้วย
อ๋อ อ๋อครับ
ทางมาเลเซียก็เลยจับที่ตอนล่าสุดก็เอ่อก็มีทางฝ่ายรถตู้ก็มาแจ้ง
ครับ ครับ
ก็มาร้องเรียนทางจังหวัด
ครับครับ
ว่าส่งมาเลเซียเข้มงวดอะไรพวกนี้แล้วก็จะให้เรา
อืมครับ
ดำเนินคดีจับพวกรถบัส
อ๋อครับคุณอาครับ
ของมาเลเซียที่ข้ามมาฝั่งไทยด้วยอะไร
ครับ
อ๋อครับ
แต่ปรากฏว่ารถบัสของมาเลเซียเนี่ย
ครับ
ที่ที่รถที่ข้ามมาฝั่งไทยมาส่งผู้โดยสาร
ครับท่านครับ
มันเป็นมติครม.ที่อนุมัติให้รถของมาเลเซียเข้ามาส่ง
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
คนในเขตประเทศไทยได้เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเลยนะ
อ๋อครับท่านครับ ครับ
อ๋อ แล้วไม่มีโครงการอะไรที่จะผลักดันเชื่อมโยงในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะพี่ ในช่วงตอนเนี้ยค่ะของทางใต้เนี่ยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็มีมีแก๊สมีอยู่นะฮะในเรื่องของสินค้าเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงเรื่อง
ค่ะ
ครับครับครับเชิญครับ
แท็กซี่ บทสรุปคือตอนนี้ก็หมายถึงว่าทาง ก็มีการประสานงานระหว่างทางจังหวัดกับทางมุขมนตรี
อ๋อครับคุณอาครับ
ของรัฐกันตันของมาเลเซียอะไรเงี้ยเขา
ครับท่าน
อืม
ก็เลยบอกว่าโอเคจะอนุโลมให้โดยโดยการว่ารถตู้ที่จะวิ่ง
ครับ
วิ่งเข้าไปมาเลเซียจาก
ครับ
สะเดาเนี่ยนะ
ครับครับ
ครับท่าน
ผ่านด่านสะเดาพวกนี้ เขาต้องมาลงลงเรียกมาขึ้นทะเบียนที่จังหวัดสงขลา
อ๋อครับคุณ
อืม
ให้จังหวัดสงขลา
อาครับ
ออกหนังสือรับรองให้แล้วร่วมกับทาง ขนส่งจังหวัดอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปได้ครับนะฮะ
อืม
อ๋อครับ
ครับ
ก็เขาจะคิดค่าผ่านด่านแล้วก็ประมาณห้าห้าสิบริงกิตก็ประมาณห้าร้อยบาท
อ๋อครับ
ต่อคันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราต้องไปซื้อประกัน ประกันภัยเขาด้วยก็ไป
อ๋อ
ประกันภัยเขาก็จะมาตั้งบูธที่หน้าด่านให้
ครับ ครับ
อืม
อืมครับ
เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วไม่ซื้อประกันภัยมันมีปัญหาอุบัติเหตุก็มันวุ่นวายมาก
ครับ ครับคุณ
นะฮะ
อืม
อาครับ
รัฐบาลเขาเองต้องมารับผิดชอบเขาก็ก็ต้องซื้อประกันภัยของเขา
ครับ ครับ
อืมครับ
ก็แก้ปัญหาได้ได้ก็ทำที่ว่ามันทำให้เศรษฐกิจในเรื่อง การท่องเที่ยวก็จะดีขึ้นนะฮะเพราะวันนี้นักท่องเที่ยวกระทบนักท่องเที่ยวเลยเหมือนกันนะฮะ
ครับอืม ครับอ๋อ
อืม
ครับครับ
มันก็เป็นเรื่องเรื่องที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
อันหนึ่งนะฮะ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนในของสงขลาก็มียุทธศาสตร์ในเรื่องของการที่จะ
ครับ
ครับ
ขยาย ในเรื่องของ ด้านพวกสินค้า
อ๋อครับ
สินค้า เรียกว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น
โอ้ดีครับ
นะฮะ
อืม
ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ของในเขตสงขลาซึ่งมี
ครับ
หลาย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  หลายตัวหลายแหละนะฮะซึ่งไม่ได้ทำเป็นแบบรูปแบบของ
ครับ
สินค้าแบรนด์ตัวเอง
โอ้ครับ
ทำเป็นวัสดุทุกวันนี้คือ
ครับ
ทำเป็นวัสดุหรือแล้วก็ส่งให้ที่อื่นนะฮะ
อ๋อครับ
เขตที่อื่นบ้างต่างประเทศบ้างแล้วก็ส่งกลับมาขายที่เมืองไทย
อืม
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
เรามีแนวคิดว่ามันน่าที่จะต้องมาปรับใหม่
ครับ โอ้
ทำเป็น
อืม
ดีดีครับ
แบรนด์ของเราเองเลย
โอ้สุดยอดครับ
แล้วก็ส่งไปขาย
โอ้ครับ
อืมครับ
อย่างมีหิน ที่ดินอะไรเนี่ยที่ที่ที่เดี๋ยวมันมีเขตพื้นที่หนึ่ง
ครับ ครับ
มีมีดินดินเหนียวทำเป็นเซรามิกเซรามิกสีสีม่วงอะไรของเราเนี่ย
โอ้ครับ
เป็นดินที่พิเศษอยู่นะฮะที่ต้องที่นิคมฉลุงไว้เนี่ย
ครับ อ๋อครับ
เออแล้วเขาเออเลยเลยออกจากหาดใหญ่ไปหน่อยก็มีดิน
ครับ
ที่ไปเผาใช้ความร้อนผิดมากกว่าปกติด้วยแต่ว่าเผาออกมาเป็นดินสีม่วงแล้วเป็นเซรามิกที่ดีมากเลย
อ๋อ โอ้เหรอครับอ๋อ
ครับครับอ๋อ
คือคือเขาคิดว่ามันที่เทียบกับญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ญี่ปุ่นเขาก็มีของจีนเขาก็มี
ครับ อ๋อครับ
ที่ทำเป็นแบรนด์ดังอะไรที่จะขายอะไรพวกนี้
อื
ครับครับ
ซึ่งคิดว่าในสงขลาเองมีวัตถุดิบมีอะไรเยอะแยะมากมาย้
มโอ้ผม ครับ โอ ครับ
ที่มันก็ต้องมาสร้างแบรนด์ตัวเองที่จะไปขายทั้งใน
โอ้ดีดีครับ
อืม
ในประเทศด้วยและในต่างประเทศด้วย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มันก็เป็นคือเขาก็จะเชื่อมโยงกันในห้าจังหวัด
ครับ อ๋อดีดีครับ
ชายแดนภาคใต้ด้วยเหมือนกัน
ครับโอ้
ว่าอันไหนที่จังหวัดไหนมีอะไรดีๆก็น่าจะต้องทำเป็นแบรนด์เพื่อเชื่อมโยงกัน
ครับ โอ้ดีครับ
รองรับไอ เอ ซี เพราะว่ามันเป็นจังหวัดชายแดนด้วยเหมือนกัน
โอ้สุดยอด ครับ
นะฮะ
ครับ
อืม
นะ
ครับ
เหมือนที่จังหวัดสตูลที่ทางพระทางกระทรวงพาณิชย์ก็เน้นเราเป็น ที่การเขตการค้า
ครับ
นะฮะ
อืม
ชายแดนเอาทางด้านสตูลเป็นเป็นเป็นพื้นที่
ครับ
เศรษฐกิจการค้าชายแดนเพื่อรองรับเอ
อืมโอ้ครับ
ซี เหมือนกันอย่างเงี้ย้
โอ ครับครับ
อืม
ก็มีการอบรมนักธุรกิจในท้องถิ่นด้วยเหมือนกันอะไร
โอ้ครับคุณอาครับ
ครับ
สงขลาเขาก็ต้องเตรียมรับ
โอ้ครับ
อืม
เตรียมจะสร้างแล้วก็สร้าง ในเรื่องของ เอ่อ เรียกว่าเรื่องของมูลค่าเรื่องของ ธุรกิจการท่องเที่ยว
อื
อย่างที่บอกว่าจะไปบูมฝั่ง
มครับ
ระโนดสทิงพระอะไรที่เป็น
อืม
เป็นดินแดนเก่าของที่ตั้งของเมืองสงขลาอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อครับครับอ๋อครับ
นะ แล้วก็อย่างระนงระโนดนี่ก็จะมีการพัฒนารูปแบบของการท่องเที่ยวมากขึ้น
ครับ
เพื่อพัฒนา คนให้มี มีความรู้มีการศึกษาแล้วก็สามารถทำมาหากินได้
ครับ อ๋อครับ
ระโนดสิงห์พระนี่เป็นที่รู้กันว่าเมืองมือปืนเยอะ
อ๋อครับครับ
อืม
เพื่อเพื่อไปผลักดันให้คนในท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ทำมาหากินและสร้างมูลค่าเรื่องการค้าและการท่องเที่ยวให้มากขึ้น
ครับ ครับได้ครับวันนี้
เพื่อจะได้ลดลดเรื่องของปัญหาอิทธิพลท้องถิ่นลงด้วย
ครับ อ๋อได้ครับคุณอาครับ
มันเป็นมันหลายหลายหลายเรื่องที่เขาพยายามทำ
อ๋อครับครับได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณอาดำริศมากๆเลยนะครับ
ครับครับ
ที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมคุณวุฒิและคุณเบนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับคุณอาครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับกราบขอบคุณนะครับคุณอาดำริศนะครับวิริยะกุลนะครับท่านเป็นบรรณาธิการข่าวอาวุโสท่านหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับผมคุณวุฒิและคุณเบนต้องขอ
ครับ ครับ
อ่าเสาร์หน้าค่ะ
กราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ
เสาร์หน้าพบกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ